สวัสดีครับ ผมช่างหมูแฮมวันนี้เรา มาเช็ค S Class ตัว ดับเบิลยู สองสองศูนย์ ตัวเก่าฮะ อาการคลาสสิกเลย ประตูไม่ดูด เดี๋ยวเรามาดูกันครับ มีจุดยึดอยู่สามตัว ในรูนี้หนึ่ง ในรูนี้สอง แล้วแป้นนี้ แกะคิ้วลายไม้ออก งัดจากด้านล่าง แกะออกมา แล้วเราก็ดึงตัวนี้ออกมา แล้วเราจะเจอน็อตตัวนี้ ได้ถอดออกไปแล้ว มีน็อตอยู่สามตัว หลังจากนั้นก็แกะสวิตช์ปรับเบาะ ออก และทำการดึงแผงประตูออกมา นี่คือของที่ถอดออกมานะครับ และทำการดึงผ้าสักหลาดซับเสียงออก เราก็จะเจอกลอนตัวนี้แล้วที่เราจะเปลี่ยนกัน เปิดฝาครอบสลักกลอนออก เพื่อทำการดึงเหล็กสลักกลอนออก หลังจากนั้นคลายน็อตสามตัวที่ยึดกลอน หนึ่ง สอง สาม และ ถอด ขาล็อกด้านในออก ตัวนี้ ทำการดึงกลอนออกมาได้เลย แล้วเราก็ถอด ตัวกลอนออกมาแล้ว นี่คือของเก่าที่ถอดออกมานะครับ และนั่นคือของใหม่ที่กำลังจะใส่แต่เป็นของเก่า ของใหม่ใส่เข้าไปแล้ว และใส่มือเปิดให้เรียบร้อย น็อตอยู่ในนี้ หลังจากนั้นเสียบท่อลมวายสาย ใส่ขาเหล็ก ตัว ขาปลดล็อก จากนั้นใส่ขาเหล็กล็อกกลอนตัวนี้ แล้วก็ใส่สายลมวายสายให้เรียบร้อย แล้วก็ปลั๊กไฟสำหรับกลอนประตูจะอยู่ข้างนอก แล้วก็สายสลิงตัวปลดล็อก ตัวนี้ ใส่ให้เรียบร้อย ไปต่อครับ หลังจากนั้นใส่แผงประตูเข้าไป ใส่ตัวนี้ งานบอบบางต้องระวังเป็นพิเศษ ยึดน็อตแผงประตูสองตัว และใส่ฝาครอบ ต่อไป สุดท้ายลายไม้สวยๆ หลังจากประกอบเสร็จแล้ว เดี๋ยวเรามาเทสกัน ดูดนะครับ Good job.